ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอลรายการใจฟ้าคิงส์คัพฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 1 รอบนานาชาติ ที่สนามฟุตบอลใจฟ้าอคาเดมี่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอลรายการใจฟ้าคิงส์คัพฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 1 รอบนานาชาติโดยมีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายอำนาจช่างกลึงดีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดการแข่งขันโดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นจากดำริของพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ยุวชนได้ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงเป็นการสร้างมิตรสัมพันธ์และก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของนักกีฬายุวชนทั่วประเทศโดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 49 ทีม ทีมจากในประเทศไทยนะครับ 40 ทีม และทีมจากต่างชาติ 9 ทีม โดยมูลนิธิอาทรประชานาถร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีนำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกราบบังคมทูลขอถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ให้แก่ทีมชนะเลิศในการแข่งขันและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทีมนักฟุตบอลที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกทีมครับโดยนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มอบถ้วยพระราชทานแก่ทีมชนะเลิศนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีได้มอบถ้วยรางวัลให้แก่นักฟุตบอลยอดเยี่ยมผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมก่อนปิดการแข่งขันครั้งนี้และทีมใจฟ้าอะคาเดมี่ได้คว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีทั้งทีมชายและทีมหญิงรับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พร้อมรับเงินรางวัล 100,000 บาทขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ล่ามไม่มาเหรอ ไอ้บอก มาดามบอกตั้งแต่จัดระเบียบนั่ง เดี๋ยว photo เดี๋ยว photo